วันนี้มาแบบมารอบบ่าย จะเป็นแบบสดใสสดใสนะคะ วันนี้จะเป็นชุดปีกค้างคาวนะคะ เป็นชุดปีกค้างคาวแบบที่แม่ค้าใส่อยู่นะคะ เป็นรุ่นที่ขายดีมากนะคะ เวลาใส่ ผิวนะคะ ใส่ผิวใส่สบาย วันนี้แม่ค้าใส่สีชมพูแบบสดๆเลย สีชมพูแบบสดๆเลยนะคะ มีหลากหลายสีนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ลูกค้าก็น่ารักเช่นกันนะคะ ลายผ้าจะเป็นลายผ้าเนี่ยของเราจะเป็นร้อยตัวร้อยลาย จะไม่ซ้ำกันเลยนะคะ จะเป็นร้อยตัวร้อยลาย แล้วก็เนื้อผ้าเนี่ย เป็นเนื้อผ้าฝ้ายนะคะ 100% ไม่มี PC ไม่มีใยสังเคราะห์ผสมเลย และจุดเด่นของร้านเราเนี่ยก็จะเป็นลายค่ะ งานของเราจะเป็นลายบาติกนะคะ จะทำมือหมดเลย จะทำบาติกหมดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยการวางลายผ้าของเราเนี่ย ค่อนข้างที่จะแบบว่าประณีตสวย งานของเราไม่ใช่ผ้าพิมพ์นะคะ งานของเราเป็นงานบาติกนะคะ ดูด้านหลังได้ค่ะ ด้านหลังแบบนี้นะคะ ด้านหลังลายจะสวยมากนะคะ ร้อยตัวร้อยลายนะคะ ร้อยตัวร้อยลาย มีลูกค้าบางท่านดูย้อนหลังนะคะ แคปภาพไว้แล้วก็คุย inbox กับเราได้นะคะ ชุดที่แม่ค้าใส่อยู่ก็คือชุดนี้นะคะ ก็คือชุดนี้ แม่ค้ารอบอก 36 น้ำหนัก 50 นะคะ ใส่ได้ถึงคนน้ำหนัก 100 เลย 100 เลยนะคะ ใส่ได้ถึงคนน้ำหนัก 100 เลยนะคะ โอเคนะคะ ความยาว ประมาณนี้ค่ะ ความยาวประมาณนี้นะคะ แม่ค้าสูง 157 นะคะ แม่ค้าสูง 157 นะคะ